ทอดเงาะจักจั่นครับผม โอ้เหลืองสวยเลยตัวใหญ่ๆเลยครับ อันนี้จัดว่าเมนูเด็ดนะครับผม เมนูชั้นต่ำครับ เพราะว่าอยู่ในดินอยู่ใต้ดินครับ ต้องขุดขึ้นมากิน เอากรอบนิดหน่อยครับผม เสียงก็น่าจะได้แล้วเนาะนี่ กรอบเกินไม่ชอบครับเดี๋ยวไม่อร่อย เสร็จเรียบร้อยเงาะจักจั่นทอด ตัวนี้น่าจะเป็นเงาะจักจั่นแช่แข็งมานะครับ รสชาติไม่เต็มร้อยเท่าไหร่เนาะ ก็พอกินแก้ขัดไปได้เนาะ ถ้าเกิดไปขุดมาใหม่ๆสดๆนะมันจะอร่อยมากหอมนะครับ จัดว่าเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับ